Somewhere in the dark underworld there is a plan. A plan to rule mankind. Now.
สวัสดีครับเด้อพ่อแม่พี่น้องผมบ่แม่นนักฮ้องกะโคสุกนักพากะพ่อไปพ่อมาพ่อได้กินได้อยากบ่แม่นคนขี่กากะพ่อมีระดับ บ่เรื่องโทรศัพท์กะเน็บ แอล แปด เครื่องอีใส่ข้อพระเครื่องกะเต็มข้อโอนตนและเบิ่งพุ่งโอนยนกะมาดปานอาเสียเบิ่งพ่อปานอาเฮียกะเสียเหลือเสียขาด มันก็คือแต่มาแต่เงินนั่นบ่มีเฮ็ดกันมาเจ็ดปีกะบ่มีเงินฝากบ่เคยอึดเคยอยากกะหากินเขาวัดบางทีมันก็อึดอัดว่าเรื่องอยู่วัดยามนอน คือได้เสียงหมาหอนละขนขิ้งข่อยกะลุกเฝ้าพระกันเอิ้นปุกะรีบลุกลูกพี่ติดข้างรถใหญ่นี้จากวัดนี่ไปหน้าพ่อลูกหลานขอลาเด้อหลวงตาหลวงผีลาเด้อสังกะวีนี่ไปวัดบ้านไหม พอตื่นตามาเศร้าเฮาก็เริ่มทำงานเฮ็ดตาเบิกบานกระสำร้านเขาไว้ยังหาเฮือนพอผู้ใหญ่ขอเซาสถานที่มื้อในจ๋องหม่องนี่ขอที่ศาลา เดี๋ยวเบิ่งส่งเขาถ้ากะเป็นตาอยู่ดอกติดข้างรถง่ายออกเก็บเล็กตั้งจอเตรียมความพร้อมไปล่อคำขึ้นแรงนี่เขาประจำหน้าที่ซุ่มเฮาเฮ็ดงาน ไว้หัวรถเขาบ้านกะครับแล่นซาซาผมก็เริ่มปากอาตาแล่ซองสอดจะไม่ได้เปิดสปอร์ตป้าประกาศทันที อารมณ์หนึ่งสองสามสี่ห้า สำหรับค่ำคืนนี้อย่าลืมอย่าพลาดเตรียมเสือเตรียมศาสตร์ต่างน้อยเก้าอี้จูงมือลูกผูกมือหลานประสานมือแฟนเดินของแข็งกันมาที่ ศาลากลางบ้าน พบกับหน่วยฉายภาพยนตร์ขายยาเคลื่อนที่วันนี้มีหนังดียาดีมาฝากพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดชมฟรีคืนนี้ และประกาศอ้อมบัตรกะคุมนั่นคุมนี่หกโมงแรงพ่อดีโอรสกับศาลานี่ละหนังขายยาชีวิตโมตุไข่หาหลังขึ้นบ่อาบจ่อยน้ำเย็นหน้าหนาวโอ้ยหนาวเว้ย สุภนมผู้สาวเริ่มทยอยออกมาพากันปูสาดทากระจับจองมองนางอีสองผลงานเพลงดังจบแล้วก็เริ่มฉายคงบ่ต้องบรรยายเหตุการณ์มันสิเกิด พอแต่ผมเริ่มเปิดเครื่องฉายใส่ทานมือสิบสายสัญญาณใส่ฟิล์มหนึ่งหมดอีนางเอกมันคืออ้วนกะขี่โผกลางจอผมบ่ได้ลี่ล่อเป็นเล่นฉายทันที เหตุการณ์ก็เริ่มดีคนฟังนางเบิงแล่นบ่ได้พ่อเครื่องหนังผมก็เริ่มขาด พอเวลาจักบาทพอเปลี่ยนมนต์ฉายท่านที่คนนั่งฟังได้ที่กระนังเริ่มดีกว่าเก่าตอนพระเอกกำลังเว้าคุยกับนางเอก
Well ผมรักคุณ ผมอยากแต่งงานกับคุณเนอะ
ผมก็เลยฟ้าวเบรกหยุดฉายท่านที่ฟ้าวเปิดไม่ดวนจีกำลังสิประกาศเหตุการณ์ประหลาดคนเบิงลุกขึ้นพักกันยังวุ่นวุ่นเริ่มทยอยถอยกลับ ผู้ลังคนกะนอนหลับค่าศาสตร์อยู่ต่อผมบ่ได้รีรอโฆษณาออกไป อารมณ์หนึ่งสองสามสี่ห้า สวัสดีครับคุณหนุ่มคุณสาวพ่อแม่พี่น้องคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณตาคุณยายวันนี้มียาดีมาขายเสนอขายให้พี่น้องในราคาถูกถูก ปวดมดลูกเจ็บขาหน้าเป็นสิวนิ่วในตับกระสับกระส่ายน้ำลายฟูมปากคิดมากนอนไม่หลับตับโตโมโหง่ายเบื่อหน่ายอาหารผิวหนังหยาบกร้านหน้าด้านหนังหนาตกกะสิวฝ้าไขมันเริ่มหนาผัวป๋าไม่กลับ อ้าวไปไหนกันล่ะครับยังไม่ทันได้ซื้อยาผมเลยอ้าว